รับซ่อมพัดลมย่านคลองเจ็ดปทุมธานี ช่างอานนท์ครับ รับซ่อมพัดลมทุกยี่ห้อครับ เครื่องนี้เป็นอะไรครับช่างครับ ตัวนี้
สายมอเตอร์ขาด
สายมอเตอร์
ครับสายมอเตอร์ขาดครับ
ที่เป็นทองแดงเนี่ยแหละครับ
อ๋อใช่ ใช่ครับใช่ครับมันจะเป็นเส้นเล็กๆนิดเดียวครับ มันจะเล็กมากเลยนะฮะถ้าต้องพยายามค่อยๆไล่ทีละสายหาหาหาดูนะว่า
อืม อ๋อ
มันขาดตรงไหน
ปกติถ้าเกิดมันมันขาดที่ที่ลวดทองแดงเนี่ย ช่างส่วนใหญ่เขาก็จะให้เปลี่ยน
อ่า ใช่ครับ
ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะครับ ช่างครับ
ตัวนี้เป็นอ่ามอเตอร์เลยครับมอเตอร์หัวหัวหัวกะโหลกเลย
มอมอเตอร์เหรอ อ๋อลองซ่อมดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ผมผมลองอ่าต่อสายก่อนนะฮะ
อ๋อ
ว่าจะใช้งานได้ไหม ถ้าเกิดใช้ไม่ได้จริงๆก็สมควรที่จะต้องต้องเปลี่ยนมอเตอร์ครับ
ครับแล้วถ้าเกิดทำทำแล้วใช่ไหมครับในที่เห็นดำๆเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
จุดดำๆนี่ก็คือที่
แล้วมันจะอันตรายไหมครับตรงนี้
อ่าไม่เป็นอันตรายครับ เพราะว่าบักกีเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ผม อ่าติดไว้ป้องกันการช็อตครับ
อ๋อครับ
การเกิดไฟช็อต
ครับท่านใดสนใจนะครับที่อยากจะซ่อมพัดลมราคาเป็นกันเองครับ ซ่อมตัวนี้นี่ ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยู่ประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะครับ พัดลมตัวนี้ยี่ห้ออะไรนะครับ
อ่าฮิตาชิครับผม
ยามาฮ่าอ๋อฮิตาชิ
ครับฮิตาชิครับเป็นพัดลมแขวนนะครับ
ยี่ห้อฮิตาชิพัดลมแขวน
พัดลมแขวนสิบหกนิ้วครับฮิตาชิ
สิบหกนิ้วนี่ซื้ออ่าตัวใหม่ก็ประมาณตกพันกว่าบาท
หลักพันครับประมาณหลักพัน
ครับน่าจะหลักพันกว่าบาทนะครับ อันนี้ซ่อมนี่ก็ประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะครับ ถ้าเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินห้าร้อยนะครับ แต่นี้ช่างบอมบอกว่าซ่อมให้ก่อนนะครับ ซ่อมให้ก่อน ก็ใช้ได้อีกเป็นปีครับตรงนี้ท่านใดสนใจที่อยากจะซ่อมพัดลมก็เชิญครับ
อ่าครับ รับประกันคุณภาพครับผม
ครับส่งแบบ Delivery ครับ หรือให้ไปรับที่บ้านก็ได้ครับ เขตคลองเจ็ดคลองหลวงครับ จังหวัดปทุมธานีครับ ธัญบุรีคลองหกคลองเจ็ดได้เลยครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ ช่างบอมครับ รับซ่อมพัดลมครับอ๋อ นี่เสร็จแล้วเหรอครับช่าง
ครับผมครับเรียบร้อยครับ สายมอเตอร์ขาดก็ผมทำการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ ก็ โอเคครับ
ไหนลองทดสอบหน่อยครับ
ที่สองครับ ที่สามครับ
ใช้ได้ครับ ช่างบอมครับ
หยุดครับ โอเคครับเรียบร้อย
รับซ่อมพัดลมครับอยู่คลองเจ็ด
ถ้าเป็นร้านอื่นนะครับอ่าอย่างมอเตอร์สายขาดหรืออะไรก็แล้วแต่นี่เขาจะตีเป็น
หมู่หนึ่ง
อ่าเปลี่ยนมอเตอร์ทันทีครับ
ที่ไหนมีพัดลมที่เสียแล้วนะครับ เอามาซ่อมได้ครับ ช่างบอมครับ บ้านเลขที่ยี่สิบหกทับสิบห้าหมู่หนึ่งครับ ตำบลคลองเจ็ด อำเภอคลองหลวง ปทุมธานีครับ มาได้เลยครับ บ้านศักดิพัฒน์ครับ ยี่สิบหกทับสิบห้า ทางเข้า ซอยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งครับ รับซ่อมพัดลม มาเทสดูนะครับ อันนี้แรงสุดครับเบอร์สาม อันนี้เบอร์สองครับ เบอร์หนึ่งครับ stop ครับ ใช้ได้ครับ ช่างอานนท์ครับ